過ちは繰り返させない。
我らの世界に栄光あれ。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับ คุณเยลโลเวล คุณคิงเคซีคอมเมดี้ คุณมิสเตอร์ต่อเต่า คุณฟิรี่ดีนอตบลู คุณยูซุปภูมิพงศ์คุณสุดแก้วซีเค แล้วก็คุณพาคินนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะ ก็กลับมาอยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ วันนี้นะครับมีข่าวสารอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เกี่ยวกับการอัปเดตในช่วงเดือนกุมภาพันธ์รวมถึง รายละเอียดของตู้กาชาด้วยนะครับ ที่จะมาในวันที่ 31 มกราคมนะครับ จากซีรีส์ของ Gundam X นะครับแน่นอน Gundam Double X นั่นเองนะครับ ก็สำหรับการอัปเดตนะครับจะมาในวันที่ 31 นะครับไอ้ตู้กาชาเนี่ยนะตอน 10 โมงนะครับ แล้วก็วันที่ 30 นะครับ วันที่ 30 เขาจะมีเป็น gift period มา รู้สึกว่าจะแจกเพชร 1,000 นะครับ ก็เดี๋ยวรอรับกันพรุ่งนี้ 10 โมงอ่ะสำหรับ ตู้กาชานะครับที่มาก็จะเป็นตัว UR Limited นะครับ Gundam Double X นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสายโจมนะครับตัวนี้เป็น Limited นะ มีสัญลักษณ์ Limited อยู่นะครับ สำหรับฟีเจอร์ตัวนี้นะครับ นี่มาพร้อมกับอาวุธ MAP นะครับ อาวุธ MAP นะ <laughs> ที่เขาเขียนไว้ว่ามันกว้างแล้วก็ ทรงพลังใช่ไหม ออกแนวทรงพลังนะครับเนี่ยพลังโจมตีจะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เมื่อค่า morale point สูงด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ boost ไปได้อีก 10% นะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง skill EX นะครับskill EX เนี่ย ก็จะเป็นยิ่งยิงไกลยิ่งแรงนะครับ เพิ่มได้สูงสุด 15% นะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอาวุธ 5 ช่องนั่นแหละนะครับ แล้วก็มี ability ของหุ่นนะครับ ก็คือสามารถเพิ่มช่องเดินได้อีก 1 ช่องนะครับ เมื่อค่ากำลังใจนะครับ อยู่ในจุดที่ supercharge นะครับ แน่นอนแล้ว <laughs> อันนี้ขึ้นมาเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนตอนไฮนิวนะครับ <laughs> เหมือนตอน Hi New เลย wide range นะครับ ในส่วนของอาวุธ MAP เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเทียบกันดูว่าตัวนี้นะครับ ผมว่ามันน่าจะออกทรงใกล้ๆกันนะ หรืออาจจะตัวนี้อาจจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นหุ่นที่มาตู้หลังๆแล้วไงนะครับ แต่คิดว่า น่าจะโหดเอาเรื่องนะครับ ก็ว่าง่ายๆเป็นตัว MAP เป็น Hi New Version ที่อยู่ Alternative แล้วกันนะ ในเรื่องของหุ่นนะครับสำหรับนักบินนะครับ UR Limited นะครับการอตรันนะครับ น่าเสียดายที่ดูแล้วน่าจะเป็นแค่นักบินเดิน 2 ครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นนักบินที่มี charge step เพิ่มขึ้นมามันจะมีเขียนเลยนะว่าบวก1 charge step มานะครับ ลองไปย้อนดูได้ ไม่ว่าจะเป็นไอตัวฮาร์ทเวย์หรือว่ามิกานะครับ หรือตัวอื่นๆมันจะมีบอกหมดนะ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เดิน 2 ครั้งนะครับ ตัวการอตรันนะครับ มาพร้อมกับ character skill นะครับ เขาบอกว่า character skill ก็คือ สามารถใช้อาวุธนะครับ โดยที่ไม่เสียค่า EN หรือไม่เสียค่า จำนวน ammo ของ MAP นะครับ เนี่ย ก็หมายความว่า อาจจะเป็นตัวที่ยิง MAP ได้ 2 ครั้ง นะครับ อาจยิงแบบได้ 2 ครั้ง คืออย่างยกตัวอย่าง Hi New ใช่ป่ะ ยิงแบบปุ๊บกระสุนหมดก็จบ แต่ว่าอันนี้น่าจะมี skill ของการอตรันที่ยิงแบบได้ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็มี ability นะครับ ตรงนี้ก็คือ เพิ่ม MP6 มานะครับ แล้วก็จะเพิ่ม ในส่วนของ damage ต่อศัตรู 15% ลด damage ที่รับลง 15% นะครับ เมื่อขับ unit นะครับ ที่เขียนว่า Flash System Tag เหรอ อันนี้เหมือนเป็น tag ใหม่หรือเปล่า Flash System Tag นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหุ่น UR ตัว sup นะครับ จากภาค Gundam X เช่นกันนะครับ ก็คือ Gundam Versago Chase Break แต่ว่าไอ Astron Hermit Crab นะครับ ไอ้น้องชายมันนะ <laughs> โอบะนะโอบะโอบะ โอบะนี่มาด้วยนะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นหุ่นของชาเกียนะครับ โอ้ ตัวนี้มาพร้อมท่า Satellite Launcher EX <laughs> เฮ้ย ชื่อท่าแปลกปกติมันจะเป็น Mega Triple อะไรนะไม่ใช่เหรอ นะอันนี้เป็น Twin Satellite Cannon นะครับ ตามปกติอยู่แล้ว DX นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ EX Weapon นะครับก็คือ Increase Damage นะครับในส่วนของ Beam Weapon ทำให้ศัตรูโดน beam แรงขึ้น 25% นะครับแล้วก็น่าจะไปจบที่ 35 ตามปกตินะครับ แล้วก็อีกอันหนึงนะครับ โอ้มี MAP อีกแล้วเหรอ มี MAP Weapon นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูโดน damage special ได้อีก 15% เฮ้ยรอบนี้มาเป็นหุ่น MAP หมดเลย <laughs> รอบนี้เป็นหุ่น MAP นะครับแปลว่าจะเจอด่านที่ศัตรูเยอะหรือเปล่า นะ แล้วก็นักบินนะครับชาเกียฟลอสนะครับ อันนี้ไม่ใช่นักบิน limited นะ เป็นตัวสาย sup นะครับ โอ้ ดูแล้ว เหมือนจะเก่งด้วยนะ ก็ตัวนี้นะครับ sup 2ครั้งตามปกตินะ มี ability นะครับ ก็คือ เพิ่มค่า range แล้วก็ค่า melee 20% นะครับ อันนี้ก็ปกติ แต่ character skill นี่น่าสนนะ เพราะว่า เป็นสเวนะครับ หลบร้อย หลบร้อยสาย sup ที่หลบร้อยนี่คือ ตอนนี้มันจะมีคิระใช่ไหมที่ขับฟรีดอมแล้วก็ไอ้ดาริวนะครับ น่าจะมีแค่2ตัว ถือว่าเป็นอีกตัวที่ตัวดีนะ คือนักบินอ๋อมีชินอีกคนหนึ่ง3คนชินอีกคน นะครับ ก็ จริงๆแล้วเป็นนักบินหลบร้อยสาย sup เนี่ยคือมันดี แต่ว่าปัจจุบันมีหลายคนแล้วไง <laughs> มีหลายคนแล้วนะของผมก็มีครบนะครับ ใครที่มีครบแล้ว ก็จะถือว่าเป็นตัวที่แบบธรรมดา แต่ถ้าใครไม่มีก็คือตัวที่ช่วยได้เยอะ สำหรับยาน support นะครับ รอบนี้ก็จะเป็นยาน ฟรีเดน2นะครับจามิวนิสนะครับ new type ผู้สูญเสียพลัง นะ เป็น tag ฟรีเดนนะครับ แล้วก็ After War Gundam X Series นะครับ อันนี้คล้ายๆยานของ Ultra นะ ก็จะเป็น tag ของฟรีเดน นะครับ แล้วก็ภาค Gundam X After War นั่นเอง นะครับ ตรงนี้ก็บวก stat 20 เปอร์ของภาค Gundam X แล้วก็ ใช่ ก็คือ อยู่ในทั้ง Gundam X แล้วก็ Freeden Tag นะครับ บวก 30 เปอร์นะ ตรงนี้ก็จะเป็นยานเติมเลือดนะครับ เป็นยานเติม HP นะ แล้วก็ อันนี้ก็คือพวกรายชื่อหุ่นที่อยู่ใน Develop นะครับที่จะเข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของ Fierce Enemy Assault นะครับ ก็จะเป็น โอ้ ตัวนี้บอส G Falcon GX นะครับ G Falcon GX มาเป็นหุ่นใน Fierce Enemy Assault นะครับ ซึ่งเราก็จะได้หุ่นตัวนี้มาใช้ด้วยนะ คาดเดาว่าน่าจะเป็นหุ่นโล่นะ <laughs> เอาไปใช้กับทีฟ้านั่นเองนะครับ ที่ได้จากหอที่จะมาถึงนะครับ แล้วก็ Eternal Road นะครับ Eternal Road ตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็น Hard กับ Expert นะของภาค Gundam X นั่นเองนะครับโหพูดถึง Gundam X หุ่นน้อยนะ <laughs> หุ่นน้อยนะครับ แต่ว่าก็ น่าจะพอเล่นผ่านกันได้แหละ ถ้าหุ่นน้อยเขาไม่ทำให้ยากหรอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ West Tower นะครับอันนี้ก็จะมาวันที่ 2 นะ Generation Tower West นะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปได้ของรางวัลเป็น นักบิน UR ทีฟานะครับ ซึ่งมี Force Guard แบบกลุ่มนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Story Event อันหน้านะครับ มาวันที่ 12 นะ ก็คือจากภาค Gundam Seed X Astray นะครับ แล้วก็ เฮ้ย Master League season 9เลยนะ <laughs> นะ ก็จะมาช่วงปลายเดือน อ๋อ รีบประกาศเฉยๆนึกว่าประกาศวัน นะแค่ประกาศเฉยๆนะครับ แล้วก็มี Unit EXP เพิ่มขึ้นมา 1.5 เป็นแคมเปญเฉยๆนะครับ อ่ะ ก็พูดถึงแล้วน่าสนใจนะ สำหรับ Gundam X นะครับ แต่ทีนี้ต้องมาดูเทียบกับ High New ก่อน นะครับว่า Power ของท่า map แล้วก็ระยะของท่า map เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จะคุ้มค่าหรือเปล่า เพราะว่ามันโดน diff ไปนิดนึง คือมันโดน เรียกว่า nerf ไปนิดนึงดีกว่า <laughs> ตรงที่นักบินเนี่ยครับนักบินมันไม่น่าจะเป็นตัวที่ ตี3ครั้งนะครับเพราะว่าตัวอื่นที่ตี3ครั้งมันจะบวกชาร์จเซปมานะ ก็ดูแล้ว เสียไปนิดนึงนะครับ เสียไปนิดนึง นะเป็นจุดที่ ถ้าเกิด map มันไม่โหดจัดๆมากเนี่ย ก็ข้ามได้นะครับ ข้ามได้แล้วส่วนเรื่อง tag เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันจะไปลง tag ไหนนะ คือไอ้ tag หลักๆนะครับ ว่าแต่ไอ้แฟลตอะไรนั่น มันยังไม่มีเข้ามาใช่ไหม เหมือนยังไม่เคยเห็นเลย นะครับ แต่ในส่วนของฟรีเดนนะครับฟรีเดนก็จะมีหุ่นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยมันน่าจะเป็นหุ่นใหม่ที่มาจาก ตัว main story นะครับ รวมถึงหุ่นจากภาคกันดั้ม X ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีอยู่น้อยนะ <laughs> น่าจะต้องมาพัฒนากันนะครับ โอเค ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรา จบไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมารอลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่า จะ map แรงแค่ไหนสำหรับกันดั้ม X นะครับกันดั้ม Double X ตัวใหม่ นะครับจะเป็นยังไง โอเค ก็คลิปนี้ลาไปเท่านี้เลยครับ หากใครที่ชอบนะครับ ถูกใจและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันใน channel นะ รวมถึง Subscriber ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับ คุณพาคิน คุณสุดแก้วซีเค คุณยูซุภูมิพงศ์คุณฟิลลี่ดีนอตบลู คุณมิสเตอร์ต่อเต่า คุณคิงเคซีคอมเมดี้ แล้วก็คุณเยลโลเวลด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ